TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปอธิบายคำสั่ง reverse สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มเล่น คำว่า reverse นะครับเราจะได้ยินเวลาที่เราเข้าสนามกัน สมมติพอเราจะบินปุ๊บเนี่ยพี่ๆในสนามเห็นแล้วบอกอ้าวมันผิดทางให้ reverse ซะ เพราะฉะนั้นคำสั่ง reverse เนี่ยมันคืออะไรมาดูกันนะครับ คำว่า reverse นะครับจะใช้ในการปรับทิศทางของตัว servo นะครับยกตัวอย่างเช่น servo เนี่ยสมมติตัวนี้เนี่ยเราต่อ servo ไว้ที่ตัว aileron นะครับพอเราโยกซ้าย servo ไปขวา นี่นะครับ พอเราโยก aileron ขวา servo ไปซ้าย อย่างเงี้ยสมมติถ้าเกิดมันถูกต้องก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่ถูกต้องเราจะกลับทิศนะครับหมายความว่าเวลาที่เราโยกซ้ายเราต้องการให้ servo มาทางซ้ายเราก็จะไปที่คำสั่ง reverse ซึ่งใน remote control ทุกๆตัวเนี่ยก็จะมีคำสั่ง reverse นะครับแต่เราจะต้องรู้ว่า servo ตัวนี้ต่อช่องอะไรยกตัวอย่างถ้าเป็น aileron ก็ต่อช่อง 1 elevator หรือ up down นะครับก็ช่อง 2 rudder ที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ช่อง 4 สมมติตัวนี้ผมต่อไว้ที่ช่อง 1 aileron นี่นะครับ ผมอยากจะกลับข้างนะครับผมก็ไปที่คำสั่ง reverse นะครับไปที่ reverse เสร็จแล้วเนี่ยในเมนูของทุกๆเครื่องจะเป็นคล้ายๆกันแบบนี้นะครับให้เราเลือกได้ว่าเราจะ reverse ช่องไหนก็จะมี aileron elevator throttle rudder gear แล้วก็เต็มไปหมดเอาแค่ตรงนี้นะครับเรามาที่ช่อง aileron แล้วเราก็เลือกคำสั่ง reverse นะครับ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราทำการเซฟซะในวิทยุแต่ละรุ่นก็อาจจะเซฟอัตโนมัติหรืออาจจะต้องกดเซฟก่อนนะครับมาดูผลลัพธ์ของตัวนี้นะครับพอเราโยกไปทางซ้าย aileron นี่นะครับ servo ก็มาซ้ายเหมือนกันนี่ตัวนี้ โยกขวาก็มาขวาเหมือนกัน เพื่อให้มองเห็นภาพชัดเจนเรามาดูตัวอย่างจริงกันนะครับ อย่างเครื่องบินตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวหางเสือที่เราเรียกหางเสือนะครับหรือที่เราเรียกว่าจริงๆก็คือ rudder นะครับในกรณีที่เราโยก rudder สมมติเราโยกตัวนี้ไปทางนี้ใช่ไหมฮะปกติเนี่ย rudder เนี่ยก็จะต้องไปทิศทางนี้ แต่ว่าพอเราโยกปุ๊บปรากฏว่าเขาไปตรงข้ามกันพอเราโยกตรงนี้ซ้าย โยกตรงนี้ซ้าย เข้าไปทางขวา มันก็จะทำให้เครื่องบินเนี่ยเลี้ยวขวาแทนที่จะเลี้ยวซ้าย เราก็จะต้องไปที่คำสั่ง reverse ซึ่งพอเรามาดู เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมี servo ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย reverse ก็จะกลับข้างคำสั่ง servo แค่นั้นเอง เช่นโยกมาทางนี้ ก็เปลี่ยนเป็นโยกไปทางนี้แทนนะครับ แต่องศาการหมุนยังได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือความกว้างเนี่ยไปซ้ายไปขวาเนี่ยได้เหมือนเดิม แบบนี้เห็นไหมฮะ ไปซ้ายไปขวาได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าให้ทิศทางให้ถูก เช่นถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วมันไปอย่างนี้มันจะเลี้ยวขวา เราก็ต้องกลับทางเป็นว่าถ้าเราโยกซ้ายก็ต้องให้ซ้าย โยกขวาก็ต้องให้ขวา แค่นี้เองนะครับ คำสั่ง reverse นะครับ ก็จะดูว่าเครื่องบินของเรามี servo กี่ตัว เอาตัวมาตรฐานก่อนนะครับ สมมติว่าเรา ทำที่ตัว aileron ก่อนนะครับ aileron เนี่ยอาจจะมี servo ตัวเดียวหรือ 2 ตัวอย่างอันเนี้ยนะครับ servo มี 2 ตัว บางรุ่นก็เป็นตัวเดียว เวลาที่เราจะเลี้ยวซ้าย พอเราโยกตัว aileron ที่รีโมทคอนโทรลไปทางซ้ายอย่างนี้นะครับ เครื่องบินเนี่ยมันก็ควรจะต้องเอี้ยวอย่างนี้ ถ้าเราบินแล้วเราเห็นว่ามันเอี้ยวไปตรงกันข้าม นั่นแปลว่าเราจะต้องไปกลับค่าคำสั่ง reverse นะครับ ให้มันเอี้ยวซ้ายตามมาตรฐาน ตัวที่ 2 ที่เกี่ยวข้องก็คือตัว elevator ในนี้นะครับ up down เวลาที่เรา โยกตัวรีโมทนะครับ ที่ตัวนี้ เราดันไปอย่างเงี้ย เครื่องบินจะต้องดิ่งลงพื้น หรือที่เรียกว่า down ถ้าดึงอย่างนี้จะต้อง up นะครับ แต่ถ้าเกิดบินแล้วมันเป็นทิศทางตรงกันข้าม เราก็ไปกลับค่าตรง reverse อีกตัวหนึ่งก็คือตัว rudder นะครับ เวลาที่เราโยกไปทางนี้ หางเสือเนี่ยก็จะต้องเอี้ยวมาทางนี้ มาทางนี้เพื่อให้เครื่องบินเลี้ยวไปทางซ้าย ถ้าตรงกันข้ามกันเนี่ย เราก็ไปกลับค่าตรง reverse นะครับ ก็วิธีการก็จะใช้เทคนิคแค่นี้ง่ายๆในการกลับค่า reverse นะครับ ในส่วนคำสั่ง reverse นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตัว servo ตัวอื่นๆได้ก็แล้วแต่ว่าเราจะนำไปใช้อะไร แต่ว่ามาตรฐานเราก็จะใช้กันอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มี aileron elevator rudder 3 ตัว แค่นี้เราก็บินได้แล้ว อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ